สวัสดีนะครับ <coughs> สวัสดีผู้รับชมทุกท่านครับ วันนี้มาดูบรรยากาศ ตอนเช้า บ้านตาคำนะครับ เมื่อคืนฝนตกนะครับ เมื่อคืนอากาศเย็นมากเลยนะครับ ตอนเช้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ มีลมด้วยนะครับ หนาวเลยนะครับ คุณตายืนสั่นเลยนะครับเนี่ย ช้างชราแล้วแต่สู้อากาศหนาวไม่ได้นะครับ หนาวหรือร้อนจะ เจออากาศหนาวจะยืนสั่นเลยนะครับ สั่นให้เห็นเลยนะครับ สังเกตดูชัดๆนะครับ สั่นเลยกระตุกเลยนะครับ อายุเยอะแล้วนะครับก็ภูมิต้านทานจะน้อยนะครับ เจออากาศเย็นๆหนาวๆก็ยืนสั่นนะครับ หน้าหนาวนี่ก็ ช้างชราหลายเชือกก็ ล้มเสียชีวิตหลายเชือกเหมือนกันนะครับ เจออากาศหนาวๆนะครับ คุณตาคำเจ็ดสิบสามปีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ตกมันวันนี้วันนี้มันไม่ออกครับ มันไม่ออกเลยนะครับ เจออากาศเย็นไม่ออกเลยนะครับ วันนี้ ขมับยังบวมอยู่นะครับสามเดือน กว่าเกือบสี่เดือนแล้วนะครับ ก็ยัง ไม่หายตกมันเลยนะครับ ก็ช่วงที่ตกมันก็พาไปไหนไม่ได้ครับ ต้นไม้ ต้นไม้รอบๆก็ตายหมดแล้วนะครับคุณตาจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ หักโค่นสองสามต้นแล้วนะครับ ก็เหลือต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็ตายแล้วนะครับ เหลือต้นใหญ่นะครับ ตกมันทีก็สามถึงสี่เดือนนะครับล่ามต้นไม้ตรงไหนตายตรงนั้นนะครับ พาไปไหนลำบากนะครับ ให้อาหารก็ ให้ได้นะครับ แต่ว่าเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ ต้องระวัง ช่วงต้นมันเขาจะจำความจำอะไรไม่ได้นะครับ อารมณ์จะแปรปรวนง่ายนะครับ ยืนสังเกตดูยืนหนาวสั่นเลยนะครับ เจออากาศเย็นๆนะครับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้นะครับ เมื่อคืนก็ฝนตกเปียกทั้งคืนเลยนะครับ ตอนเช้าก็มาอากาศเย็นมืดครึ้มมืดฟ้ามืดฝน มีลมด้วยนะครับนี่ ตกมันอยู่นะครับ ยังไปไหนไม่ได้เลยนะครับ อายุก็เยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ครับ ไม่มีโรงนอนกับเขานะครับ ต้องอาศัยอยู่ตามร่มไม้ เวลาตกมันไปล่ามต้นไหนก็ตายต้นนั้นนะครับ เพราะว่าอยู่ใช้ระยะเวลาในการอยู่ สามเดือนถึงสี่เดือนนะครับคุณตาจะไปลอกต้นไม้ออกหมดนะครับ ลอกเปลือกนะครับ กินอาหารก็เหลือเต็มนะครับ ช่วงตกมันจะกินอาหารได้น้อยกว่าปกตินะครับ เพราะว่าขมับสองข้างจะบวมแล้วก็ทำให้กินอาหารได้น้อยลงครับ เหมือนคล้ายๆกับเป็นอาการเบื่ออาหารนะครับ ถ้าหายตกมันเขาจะทานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ ช่วงตกมันทานได้วันหนึ่งไม่ไม่น่าจะถึงสองร้อยโลนะครับ แต่ว่าน้ำคือขาดไม่ได้นะครับน้ำต้องให้ตลอดนะครับ เช้าเที่ยงเย็นหรือวันในอากาศร้อนๆก็ให้บ่อยกว่านั้นนะครับ ช้างตกมันต้องการไอ ต้องการน้ำมากครับ ถ้าว่า ให้น้ำลำบากก็เป็นต้นกล้วยจะง่ายกว่านะครับ ต้นกล้วยก็จะมีน้ำนะครับ ช้างตกมันส่วนมากก็จะให้เป็นกล้วยนะครับต้นกล้วยนะครับจะ ช่วยบรรเทาความร้อนได้บ้างนะครับ บางเชือกให้น้ำยากนะครับควานเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ ใส่คลุใส่ถังไปก็เหยียบคลุถังแตกหมดนะครับ ใช้วิธีแบบโบราณคือตัดต้นกล้วยให้กินนะครับ ต้นกล้วยก็ ใช้แทนน้ำได้นะครับ ขอบคุณผู้รับชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องใหม่นะครับช่องใหม่นะครับพ่อควานเพิ่งหัดทำคลิปนะครับก็ บางครั้งใช้คำไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องตาคำนะครับช่องใหม่นะครับขอบคุณครับ